สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะ ปี หกหก นะคะ มาถึงคิวของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะ ถ้าคุณยังโสดสนิทอยู่นะคะ หรือว่ารอรักเก่าเนี่ยไม่มีดวงแยกให้นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ใครที่ดิวกับชาวตุลเข้ามาดูดวงนี้ได้ หน้าไพ่สลับข้างกันได้ ปรับเอาเองได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากพลังงานของ Moonology ก่อนนะคะ เป็น guideline ให้กับคุณนะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เมย์จับไพ่ให้สามใบนะ มี practice gratitude นะคะ review what needs to be seen step into your power จักรวาลอยากให้คุณนะคะ มีความรู้สึกยินดีหรือว่ากตัญญูต่อสิ่งดีๆที่จักรวาลได้มอบให้คุณแล้ว อย่าไปโฟกัสอยู่ที่สิ่งที่คุณยังไม่ได้รับนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณอยากได้ ถ้าคุณมีความกตัญญูนะคะ มีความยินดีในสิ่งที่ได้รับแล้วเนี่ย มันจะเหมือนเป็นแรงดึงดูดที่เป็นบวกนะคะ จะดึงสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ให้กับคุณได้มากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น Review what needs to be seen นะคะ ก็หมายถึงว่าในเดือนนี้อยากให้คุณลองพิจารณาดูนะคะ เหตุการณ์ต่างๆรอบๆตัวนะ ว่ามันมีอะไรที่มันเป็นปัญหาต้องแก้ไขไหมนะคะ อะไรที่เราแอบปัดปัญหาไว้ใต้พรมเนี้ย เราจะต้องดูแลตรงนั้นจัดการตรงนั้นนะคะ มีวิธีการแก้ปัญหาก็แก้ไป อะไรที่มันแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางนะคะ แต่ดีกว่าการปัดปัญหาไว้ใต้พรม แล้วก็ไม่พูดถึงหรือว่าไม่นึกถึงสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ต้องอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงเนาะ Step into your power นะคะจงมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณน่ะมี power มีพลังอำนาจที่จะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงที่คุณได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ให้คุณรีบคว้าไว้เลยนะคะ คุณน่ะสามารถเป็นผู้นำได้นะ มีความโดดเด่นได้นะคะ นี่ก็เป็นคำแนะนำในช่วงของเดือนมีนานะคะ เดี๋ยวช่วงต่อมาจะเป็นไพ่ tarot นะคะ เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะในช่วงนี้ เดี๋ยวเมย์ขอเวลาสับไพ่สักครู่นะ เราจะเปิดกันทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะคะ มาเริ่มกันเลย ตำแหน่งแรกตัวตนของคุณตุลนะคะ ตำแหน่งที่สองตัวตนของคนที่คุณรัก ตำแหน่งที่สามสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ตำแหน่งที่สี่พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกัน ตำแหน่งที่ห้าสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หกมุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็สุดท้ายเป็นบทสรุปค่ะ ท้ายสำรับมีไพ่ห้าคทาขึ้นมากับหัวนะคะ อุปสรรคน้อยลงนะคะ ความขัดแย้งระหว่างคุณแล้วก็คนรักลดลงค่ะ พลังงานของคุณนะคะ Eight of Swords ไพ่ดีมาก เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ถ้ารอคอยข่าวดีอะไรก็จะได้รับข่าวดีตรงนั้น ในเชิงของความรักแล้วเนี่ย มีการตัดสินใจที่เด็ดขาด มีการให้โอกาสกันนะคะ แฟนคุณได้ไพ่ Magician ขึ้นมากับหัว พลังงานบวกกำลังจะเข้ามาในชีวิตเขาแล้วนะคะ ให้รออีกนิดนึง เดี๋ยวจักรวาลเนี่ยจะส่งปาฏิหาริย์เข้ามาให้เขานะคะ ทั้งเรื่องของการงานการเงิน เรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องความรักนะคะ ต้องให้เวลานิดนึงเนาะสิ่งที่ต้องระวังนะคะ เป็นเรื่องของการสื่อสาร ระวังการพูดจากันนิดนึงในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ อาจจะเข้าใจอะไรกันผิดได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ย เวลาได้ยินคำพูดของแฟนเนี่ยต้องใจเย็นๆก่อนนะ พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ เป็นไพ่แฮงแมนขึ้นมากับหัวแล้ว ก็อย่างที่บอกค่ะว่าหลายๆอย่างมันเคลียร์ขึ้นมันชัดเจนขึ้น คุณสองคนไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดอีกต่อไปนะคะ แก้ไขปัญหาชีวิตคู่ได้ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ Emperor ขึ้นมากับหัว แฟนเนี่ยยังรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีกว่านี้นะคะ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขากำลังพยายามที่จะทำให้ชีวิตเขาหรือว่าบทบาทของเขาอะนะ หน้าที่ของคนรักอะมันดีขึ้นกว่านี้ อยากให้คุณให้เวลาเขานะคะ มุมมองที่เขามองคุณห้าดาบ ก็แปลว่าเขารู้แล้วว่าคุณให้อภัยเขา แล้วก็ทิ้งเรื่องราวไม่ดีเอาไว้ในอดีตนะคะ ปัจจุบันคุณมองที่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ให้โอกาสกันใหม่เนาะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เก้าคทาก็หมายถึงว่าคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะผ่านอุปสรรคผ่านบทเรียนอะไรกันมามากมาย ตรงนี้มันจะช่วยให้คุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาส่วนตัวแล้วก็ปัญหาความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะ มีอัศวินถือคทา มี Chariot กลับหัว มี Temperance แล้วก็ The Moon กลับหัวไพ่ดีหมดเลยนะ ในบทสรุปเนี่ยจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีการพัฒนาไปข้างหน้า มีการแก้ไขปัญหาได้ คุณสองคนลดความขัดแย้งแล้วก็ช่องว่างในใจลงนะคะไพ่ Temperance หมายถึงการปรับตัว การพยายามที่จะรักษา balance ในความสัมพันธ์ ไพ่ The Moon ขึ้นมากับหัวแล้ว ไม่มีความลับต่อกัน แล้วก็ความโชคร้ายต่างๆผ่านพ้นไปนะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ ดีใจด้วยนะคะ ไพ่ดีมากเลยสำหรับชาวตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ เริ่มจากสำรับแรกเลยเป็น Romance Angels ก่อนนะ Finance and Career นะคะ Flirt แล้วก็ Wedding ช่วงนี้เรื่องงานก็สำคัญค่ะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ไม่ว่ามีปัญหาอะไรจะแก้ไขได้นะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ มีการปรับความเข้าใจกัน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ช่วงเวลาสบายๆของชีวิตคู่นะคะ รับพลังงานบวกได้เลย เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำปิดท้ายนะคะ จาก Angel Answer ไพ่ที่ได้มี There's something better นะคะ forgiveness แล้วก็ improving health เดี๋ยวจะมีสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณแน่นอนนะคะ การให้อภัยกันนะคะ เป็น keyword ของเดือนนี้ ถ้าใครที่ทำผิดเนี่ยจะมาขอโทษ แล้วก็จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน การได้ไปต่อนะ เดือนนี้ต้องระวังสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ มีพลังงาน improving health เข้ามา สุขภาพคุณแล้วก็สุขภาพแฟนคุณ ทั้งกายแล้วก็จิตใจนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวตุลขอบคุณชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
มาใหม่นะคะสำหรับหิน Cherry Quartz นะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะพิเศษเลย รุ่นนี้นะคะขายดีมากนะคะ เมย์ได้มาใหม่อีกแล้วนะ ก็เป็นหินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ที่ ชัยโย underscore stone ค่ะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะสวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ